โครงการเงินฝากเพื่อรายย่อย เงินฝากประจำ 4 เดือน รับดอกเบี้ย 3%ต่อปี เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน 2555
You and me will be lying side by side forever, forever.
อย่างที่บอกไว้นะครับว่าช่วงนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องธุรกิจส่วนตัวของน้องต้องนะครับผม อะไรเอ่ย
อ่ะธุรกิจที่ว่าก็คือธุรกิจกางเกงยีนค่ะ
กางเกงยีน่
ใช ก็คือทำเองค่ะเป็นแบรนด์ของตัวเองชื่อว่า
ทำเองหมดเลยเหรอ
Black Sheep Jeans ค่ะแกะดำ
Black Sheep แกะดำทำไมเอาเรื่องชื่อก่อนทำไมถึงตั้งชื่อว่า
ใช่แล้วนี่
Black Sheep
เรื่องชื่อก็คือตอนแรกเนี่ยเรามีประกวดเป็น contest ด้วยค่ะ
อืม
อ่าฮะประกวด contest ก็คือเป็นเรื่องของ concept แล้วก็โลโก้คร่าวๆเสร็จเราก็เลือกมาหนึ่ง concept ที่เราชอบแล้วก็ให้รางวัลเขาเป็น contest แข่งขันกันแล้วก็เราก็มา adapt
แข่งที่ไหนอะ
Facebook ค่ะ
Facebook แฟนคลับของเราอ๋อ
ใช่ ใช่แล้วก็เอามา
อืม
adapt เป็นว่าโอเคทำไมต้องเป็นแกะดำทำไมต้องเป็น black sheep เพราะว่าเราเน้นความแตกต่างอะไรแบบนี้เอออยากความโดดเด่นที่แตกต่างค่ะแล้วก็โอเคว่าทำไมเป็นกางเกงยีนนะคะก็คือต้องเนี่ยกับ
ครับ อืม
partner คือเพื่อนต้องเนี่ยคุณมิ้งเนี่ยเขาทำโรงงานผลิตยีนอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ทำแบรนด์ของตัวเองเราต้องก็อยากทำแบรนด์ของตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวก็เลยมาจอยกันมาคุยกันก็เลยลงเอยว่าเอองั้นเราก็ทำจากสิ่งที่เราถนัดที่เรามี
อืม ครับ อืม ครับผม
แล้วกันก็เลยออกมาเป็นยีนส์ค่ะ Black Sheep
Black Sheep ขายที่ไหนอะไรยังไง
นั่นเอง ก็มีหน้าร้านอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 3นะคะ
โอ้ขายดีแน่นอน
ใช่แล้วก็มีฝากวางขายไว้ที่
อืม
พอมนาดค่ะ
โทมนาด
ร้าน Chapter 22 แล้วก็ที่เทอร์มินอลร้านกระบงกอย
โทมนาดรามอินทรานะที่มันเปิด
พอมนาดตรงติดกับแฟชั่นอ่ะแฟชั่น
ติดกับแฟชั่นอ่าฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไหนนะครับ
ใช่ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เทอร์มินอลค่ะร้านกระบงโกย
เทอร์มินอล 21ร้านอะไรนะ
กระบุงโกย
กระบุงโกยอ๋อ
ใช่ ก็ไปใครอยู่แถวไหนก็ไปกันได้แต่ว่าช็อปใหญ่อยู่ที่สยาม
โอเคเราก็มาดูเรื่องของแบบบ้างเนาะ
ใช่ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
อ่า
ว่ากันไปอันนี้เป็นคอลเลกชันที่2แล้วคอลเลกชันแรกก็ออกไปแล้วอันนี้เป็นคอลเลกชันที่2จะเป็นยูนิเซ็ก ก็จะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรแบบนี้แล้วก็จะมี
อืม เหมาะสำหรับกระเทยทอมดี้เนี่ย หรือว่า
<laughs> จ้ะ
มาดูนะก็มี detail นะกระดุมกระดุมเขาเป็น Black Sheep หมดนะ
ใช่เป็น Black Sheep
ลงทุนนะเนี่ยไม่ได้ธรรมดาธรรมดา
ใช่แน่นอน
ออกแบบเองไหม
ออกแบบเองด้วยค่ะดีไซเนอร์เอง
ออกแบบเองเลยเหรอโอ้โห
ออกแบบเองด้วยเราก็มีดีไซเนอร์มีทีม
มีทีมดีไซเนอร์ด้วยโอ้โห
ใช่ก็เป็นน้องสาวเนี่ยค่ะน้องสาวเพื่อนนี่แหละค่ะ
ทุกอย่างทำในประเทศไทย
เรื่องของ Black Sheep ทุกอย่างในประเทศไทยแต่ว่าผ้านำเข้า
ผ้ายีนนำเข้า มาจาก
จากญี่ปุ่นค่ะรู้สึกว่าจะเป็นโยโกฮาม่านะถ้าต้องจำไม่ผิดนะต้องจำชื่อไม่ถูก
โอ้ โอ้ยผ้ายีนญี่ปุ่นดีไม่ต้องห่วงเลยยิ่งใส่ยิ่งสวย
ใช่คือ ถ้าคนที่ใส่ยีนจะต้องรู้อะค่ะจะรู้ว่าต้องผ้านี้ต้องเป็นญี่ปุ่นใช่แล้วก็คือมีทุกอย่างค่ะมีริมเขียวริมแดงที่เขาเล่นกันไงพี่น็อตว่าแบบ
อืม ผ้าญี่ปุ่นเท่านั้น ไหนริมเขียว
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันตัวปกติ
อ่าไหนไหนตัวไฮไลท์ตัวไฮไลท์
ตัวไฮไลท์ขอหาก่อนนะเอามาหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอ่ะอันนี้
ตัวไฮไลท์อ่า อ่าเนี่ย
จะเป็นริมเขียวอันนี้เป็นตัวล่าสุดคือริมเขียวก็จะดูที่ ข้างในเนี่ยค่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นริมเขียวเป็นคือริมเขียวริมแดงเนี่ยจะเป็นผ้าดิบที่เวลาว่าเขาใส่กันเนี่ยเขาใส่ไม่ซักเลย3
อ๋อ
เดือน6 เดือนปีหนึ่งก็ได้แล้วมันจะขึ้น fade ขึ้นลายของตัวเอง
คืออย่างนี้
ใช่คือมันจะเป็นลาย
อดทนกับการใส่นิดนึง
อะไรคะใส่คือคนที่เขาเล่นกันเขาก็จะแบบว่าเขาจะชอบคือมาถึง
เป็นผ้าที่ไม่ฟอกเป็นผ้าดิบๆผ้ายีนดิบๆเลย
ใช่เป็นผ้าดิบใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ใส่ให้มันเป็นลายของเรามันจะเป็นลายริ้วๆของเรา
ให้เป็นลายใช่แล้วเดี๋ยวมันจะนิ่มขึ้นมันจะแบบว่ามันจะเป็นลายเฉพาะเลยคนที่เขาเล่นกันเขาจะชอบริมเขียวริมแดงว่ากันไปถ้าเกิดเป็นแบบปกติราคาก็อยู่ที่พันพันขึ้นนะคะ
อื ม ไม่แพง
ไม่แพงราคาสมเหตุสมผลอยู่แล้วพันขึ้นไม่เกินถ้าเป็นปกตินะคะไม่เกิน2,000แต่ว่า
อืม โอ้ก็โอเคนะ
ถ้าเป็นริมอ่ะจะแพงหน่อยเพราะว่ามันเป็นผ้าดิบเป็นผ้ายากใช่แล้วก็เป็นผ้าที่แบบมันตัดออกมามันต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้ายากอืม
มันเป็นผ้าเฉพาะอ่ะ อันนี้จะแพงถ้าเกิดริมแดงอาจจะไม่แพงมากแต่ว่าถ้าริมเขียวจะแพงนิดนึงเพราะว่าเป็นเพิ่งออกใหม่ด้วยก็แต่ว่าก็ประมาณ3,000กว่าไม่เกินไม่ขนาด6,000 ถ้าเป็นคนที่เขาเล่นจริงๆอะค่ะที่เป็นแบรนด์แบบ
อืม อืม อ่าไม่แพง เป็นหมื่นจ้ะ
ใช่ <laughs> ใช่จ้ะ
อืม เป็นหมื่นจ้ะอันนี้ 3,000 ได้ผ้าเกรดเดียวกันได้ซ้ำถ้าจะเรียกว่าอะไรก็ได้เนอะ
<laughs> ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะเพราะว่าเราทำเองเรามีโรงงานเองไงคะทุกอย่างเราทำเอง
เขาบอกว่าผ้าอย่างเงี้ยเวลาใส่มีการแนะนำยังไงบ้างไหม
มีค่ะคือจริงๆมี tag คือมี tag ติดไว้เลยว่าห้ามซักสีจะตกนะถ้าครั้งแรกใช่ครั้งแรกที่ซักเนี่ยคุณต้องไปแช่น้ำเกลือก่อน
อ๋อนี่นี่นี่ อืม
เพราะไม่งั้นสีจะตกอย่าไปซักรวมกับผ้าอื่นมันก็จะมีวิธีการบอกแล้วก็
อืม
บางยี่ห้อเนี่ยแต่ของต้องก็มีก็คือจะแบบใส่ไม่ซักนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือบาง
ใส่ไม่ต้องซักเลย
ใช่เราก็จะมีบอกไว้ด้วยก็จะขึ้น fade ขึ้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าคนที่เล่นอยู่แล้วเขาจะรู้อะบางทีเราไม่ต้องบอกแต่บางคนเขาไม่ค่อย
อ๋อ
get ไงคะก็ต้องบอกเขานิดนึงแล้วเขาจะแบบเฮ้ยทำไมสีตกหรืออะไรก็ต้องมีบอกไว้
อ๋อ คือไปที่ร้านก็จะมีคนให้ข้อมูลอยู่ใช่ไหมีน้องต้องอยู่ร้านบ่อยไหมคะ
ม ใช่ก็บ่อยค่ะอาทิตย์หนึ่งก็วันสองวัน
อืมวันไหนบ้างเผื่อเขาอยากไปเจอน้องต้องกัน
อะไรเงี้ย อุ้ยไม่แน่นอนแต่ก็มาเถอะค่ะก็ช่วงแต่ร้านเปิดเที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะจนถึง2 ทุ่มก็มาได้
อืม พูดถึงเรื่องของร้านที่อยู่ที่สยามบ้างดีกว่า
จ้ะ
อีกทีหนึ่งอยู่ซอยไหนยังไง
อยู่สยามสแควร์ซอย3ค่ะฝั่งติดกับลิโด
ฝั่งติดกับลิโดอืม
ใช่คือซอย3มันจะมีฝั่งด้านนี้กับด้านนี้เอาด้านที่ติดกับลิโดอะค่ะ
อืม หายากไหม
ไม่ยากไม่ยาก
หาง่ายเลยติดถนนที่จอดรถมีเรียบร้อยอืม
หาง่ายเลย ใช่มีเรียบร้อยก็ไปหากันได้แวะเวียนกันได้เปิดทุกวัน
ทำ ทำไมถึงเลือก location สยามค่าเช่าแพงจะตาย
คือ
ฮะ
<laughs> แพงแต่ว่าก็ต้องดู target ด้วยไงพี่น็อตคือเราก็กะว่า
อืม
target ของเราเนี่ยคือเป็นคนที่เดินสยามที่ชอบความแตกต่าง
อืม
อือฮะเป็นแบบว่าวัยรุ่นจนถึงวัยทำงาน
ครับ
อือฮะเพราะฉะนั้นคือตั้งใจเลยว่าต้องเป็นที่สยามรอเหมือนกันคือจริงๆอ่ะ
อืม อืม
เราเริ่มแรกเราไปวางขายก่อนอย่างที่บอก2ร้านนะคะแล้วก็
ครับ
รอที่ร้านที่สยามรอพื้นที่ที่สยามเพราะว่า
เพราะว่ามันต้องต่อคิวเนอะของนี้อืม
เออใช่แล้วคือมันต้องเป็น target เกิดสมมติว่าเราไปเปิดที่อื่นเราคิดว่าเราคงจะไม่ได้ค่ะแล้วเราเป็นแบรนด์ใหม่เราก็ต้องอาศัย
อืม
channel ที่คนรู้จักด้วย
อืม
เกิดไป channel ที่ถูกจริงอะไรจริงแต่ว่าคนไม่รู้จักฮะที่นั่นที่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่
อื ม
support แบรนด์เราก็เลยคิดว่าต้องเป็นที่สยามค่ะ
อืม แล้วมีการวางแผนธุรกิจยังไงบ้างเรื่องการเงินเนี่ยสยามใช้เงินเยอะมากเลยนะแล้วไหนเราต้องทำยีนเนี่ยต้องมีหลายแบบเงินลงทุนก็ต้องเย่อะพวกเนี้ย่มีการวางแผนอย่างไรบ้าง
ใช่ก็เยอะ ใช ใช ใช่คือมันก็เป็นเรื่องของรูปแบบของการธุรกิจนะเนาะการลงทุนในช่วงปีแรกอะไรแบบเนี้ยยังไงแน่นอนมันก็คงไม่ได้กำไรอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ต้องถือว่าเป็นปีแห่งการลงทุน
ครับผม ครับ อืม
อือฮะแต่ว่าคือหลังจากนี้เราก็มีในเรื่องของการ marketing PR
อืม
มีการเรื่องของการออกรถโชว์
อืมออกรถโชว์ด้วยที่ไหนบ้าง
มีออกรถโชว์ด้วยก็อย่างตอนนี้มีอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอต่อจากแฟชั่นก็มีที่เทอร์มินอล
อื
ก่อนหน้านั้นก็มีที่งาน
ม
Gift Fair ของที่คลื่นต้อง103.5 ด้วย
อ๋อ
คือไปออกมาเยอะเหมือนกันคือเราก็ใส่พวกนี้แล้วก็มีลง
ครับ
ad ลงโฆษณา
โอ้โหนี่ลงทุนเยอะนะเนี่ย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็ไปจอยคือแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในแง่ของ connection ของเราเองก่อนนะคะ
ครับ
คือเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ทำอะไรจากที่เรามีก่อน
ครับ
เออยังไม่ได้ว่าคิดการใหญ่อะไรมากมายขนาดนั้นแต่ว่าพออนาคตโอเคมันคงต้องมีเรื่องของการลงทุน
อืม เพิ่มเติมอยู่ที่ยอดขายนะทุกอย่างอืม
เพิ่มเติมกันไปใช่คือมันก็ต้องแบบว่า relate กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เอาแบบพอตัวพอความสามารถที่เราจะทำได้อืม
ใช่พอตัวก่อน ใช่เราจะทำได้เบาๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะถ้าเกิดต้องการเงินลงทุนเพิ่มก็นี่เลยธอส
อืม ขอบคุณค่ะ จ้ะ
นอกจากเรื่องบ้านเขาเรื่องอื่นเขาก็ยินดีช่วยในการวางแผนการเงินต่างๆนานานะครับ
<laughs> โอเค ได้เลย ค่ะ
It's that we will not grow old. We've got a long, long way to go to get there. Yeah, we'll get there. But oh, if there's one thing that we know, it's that.